กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าร้อยแปดนะฮะ หากใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยอินกับซีรีส์หรือนิยายรักโรแมนติกมากๆแล้ว วันนี้คงต้องยอมชิดซ้ายไปก่อน เพราะผมเนี่ยจะพาไปรู้จักกับของจริง แต่เป็นของจริงที่ห้ามเอาเยี่ยงอย่างนะครับ รับรองว่าพอดูจบแล้วเนี่ยจะต้องสะพรึงกับวิธีตามหารักแท้ของผู้หญิงคนนี้ไปอีกนานแน่ๆเลย กับแนนนี่ ดอสฆาตกรหญิงที่ฆ่าสามีต่อเนื่อง เพราะพวกเขาไม่โรแมนติกเหมือนในนิยายนั่นเองครับ แนนนี่ ดอสกับชีวิตวัยเด็กที่ไร้ซึ่งความบันเทิง หากมองเพียงผิวเผิน แนนนี่ ดอสหรือผู้หญิงในรูปนะฮะ คงเป็นแค่สาวหวานที่ไม่มีพิษสงอะไร เธอมักจะยิ้มและหัวเราะเสมอๆ ชีวิตก็น่าจะคล้ายกับผู้หญิงทั่วๆไป ได้แต่งงาน ได้มีลูกที่น่ารักสี่คน และได้ใช้ชีวิตอยู่กับหลานๆของเธอ แต่ภายใต้ใบหน้าเปื้อนยิ้มนั้น เธอกลับไม่ต่างจากคนที่หยิบมีดมาตัดกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่จนเกลี้ยง นับตั้งแต่ฆ่าสามี แม่ของเธอ แม่สามี น้องสาวสองคน ลูกสองคน และหลานชายอีกสองคนฮะ ในระยะเวลาตั้งแต่ปลายช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เธอสังหารไปแล้ว สิบเอ็ด คน ด้วยสารหนูที่เธอผสมลงไปในลูกพรุนเชื่อม กาแฟ หรือเหล้าที่เหยื่อกินเข้าไปนั่นเองฮะแนนนี่ ดอสนะครับ เกิดวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ฮะ ในครอบครัวชาวนาที่รัฐอลาบามา ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ทั้งตัวเธอเองฮะ และแม่ก็ต่างเกลียดเจมส์แฮเซน หัวหน้าครอบครัวที่อารมณ์ร้ายและชอบทำร้ายร่างกาย จนบางครั้งอาจเรียกได้ว่าบ้าด้วยซ้ำไป แถมยังขึ้นชื่อว่าเป็นทั้งพ่อและสามีจอมบงการซะด้วยนะฮะ เจมส์เนี่ยจะบังคับให้ลูกทุกคนทำงานในไร่ของครอบครัว แทนที่จะให้ไปเรียนหนังสือ สั่งห้ามไม่ให้เธอและน้องสาวแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆ เพื่อป้องกันการถูกลวนลามนั่นเองฮะ อีกทั้งยังห้ามไม่ให้ไปเต้นรำ หรือออกงานสังคมอื่นๆอีกด้วย ตอนอายุเจ็ดขวบนะครับ แนนนี่ประสบอุบัติเหตุขณะที่เธอและครอบครัวเนี่ยกำลังนั่งรถไฟเพื่อไปเยี่ยมญาติในอลาบามาตอนใต้ โดยศีรษะของเธอเนี่ยไปโขกแท่งเหล็กตรงหน้าอย่างจัง ตอนที่รถหยุดกระทันหันฮะ จากนั้นหนึ่งปีให้หลังเนี่ยเธอต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดหัว หน้ามืดและภาวะซึมเศร้า แต่เธอโทษว่าการป่วยทั้งหลายแหล่เนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นนั่นเอง พอเริ่มเป็นวัยรุ่นนะฮะ แนนนี่ก็ฝันอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับสามีในอนาคตอย่างมีความสุข อาจเป็นเพราะเธอซึมซับจากงานอดิเรกสุดโปรดของเธอก็ได้นะฮะ เพราะในเวลาว่างเนี่ยเธอชอบอ่านนิตยสารรักโรแมนติกของคุณแม่ โดยเฉพาะคอลัมน์ Lonely Heart แปลตรงๆก็ประมาณว่าหัวใจที่ว้าเหว่นั่นเองฮะ ตัดภาพมาที่ชีวิตรักในโลกความจริงของเธอบ้าง การที่พ่อของเธอห้ามนู่นห้ามนี่อยู่ตลอดเวลา ทำให้เธออยากรู้อยากเห็นมากขึ้น พอสบโอกาสเมื่อไหร่ เธอก็จะแอบหนีออกจากบ้านไปยังโรงนาเพื่อหาพวกเด็กผู้ชายที่ชอบเธอ ซึ่งพวกเขาก็รักเธอเพราะเห็นว่าเธอใจง่ายนั่นแหละ จนในที่สุดพ่อของเธอก็ทนไม่ไหวฮะ จัดการหาผู้ชายที่เหมาะสมมาเป็นสามีให้กับเธอ ปรากฏว่าแจ็คพอตก็ตกมาอยู่ที่ชาลีแบล็ก และเรื่องราวสะเทือนขวัญทั้งหมดก็ได้เปิดฉากขึ้นฮะกับสามีคนแรก ชาลีแบล็กนะฮะเป็นชายขยันและนิสัยดี แต่ไม่ค่อยเป็นคนสนุกสนุกเท่าไหร่ หลังจากทั้งคู่พบกัน ห้า เดือนนะฮะก็ได้แต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และมีลูกด้วยกัน สี่ คนครับ แต่ปัญหาคือเธอต้องเครียดกับบรรดาลูกๆและแม่สามีจอมบ้าคลั่ง ที่คอยจ้องบงการชีวิตของเธอและสามีอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งไม่ต่างกับพ่อของเธอเลยทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้ เหตุผลนี้ทำให้เธอเนี่ยจึงเริ่มเดินเข้าสู่สายแอลกอฮอล์และแอบลักลอบคบชู้ ในขณะที่สามีก็แอบไปควงผู้หญิงอื่นเหมือนกันฮะ จนมาวันหนึ่งนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกสาวคนกลางสองคนก็เสียชีวิตหลังจากอาหารมื้อเที่ยง สาเหตุการตายเนี่ยก็เป็นปริศนามาก เพราะเด็กสองคนสุขภาพแข็งแรงฮะ แต่กลับจบชีวิตลงแบบไม่มีสาเหตุ ทางด้านหมอเนี่ยก็วินิจฉัยออกมาว่าตายด้วยอุบัติเหตุ แต่สามีของเธอไม่เชื่อ และแอบสงสัยในตัวภรรยา ในที่สุดแล้วเขาก็ขอจบชีวิตคู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด โดยที่พาเมลวีน่านะฮะ ลูกสาวคนโตเนี่ยหนีไปด้วยนะฮะ และทิ้งทารกเกิดใหม่ไว้กับอดีตภรรยา และแม่ยายฮะ แต่ชาลีเนี่ยก็พาเมลวีน่ากลับมาคืนในภายหลังครับ นับว่าพระเจ้ายังเข้าข้างชาลีอยู่บ้าง ทำให้เขาตัดสินใจหนีออกมาซะก่อน ต่างกับชายอีกสี่คนที่มารับช่วงต่อเป็นสามีของเธอคนต่อไปฮะ กับสามีคนที่สอง แฟรงค์ ฮาร์เลสัน หลังจากหย่ากับชาลีแล้วนะฮะ แนนนี่ก็ได้อาศัยและทำงานในแอนนิสตัน เธอยังคงเยียวยาแผลใจด้วยการอ่านนิตยสารและนิยายรักโรแมนติกของเธอเหมือนเดิม จนในที่สุดเนี่ย คอลัมน์ Lonely Heart นะฮะ ก็ทำให้พบรักครั้งใหม่กับแฟรงค์ ฮาร์เรนสัน หนุ่มโรงงานวัย ยี่สิบสาม ปีจากแจ็คสันวิล เขาคนนี้ได้ส่งกลอนรักโรแมนติกให้กับเธอ และเธอส่งเค้กกลับไปให้กับเขา และในที่สุดแล้วนะฮะ ก็ได้พบเจอกันและแต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี และหย่ากับสามีคนเก่ามาแล้ว สอง ปีฮะ แฟรงค์ปฏิบัติเธอราวกับเป็นเจ้าหญิงเหมือนที่เธอวาดฝันไว้ไม่มีผิดฮะ แต่แค่ สองสาม เดือนต่อมาก็เหมือนรักหมดโปรโมชั่น เพราะเธอค้นพบว่าเขาเป็นคนขี้เหล้าเมายา แถมยังติดคุกคดีร้ายแรงอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะฮะ ชีวิตคู่ของพวกเขาดำเนินมาอย่างยาวนานจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมลวิน่าโตเป็นสาวและมีลูก แต่แนนนี่เนี่ยได้จัดการฆ่าหลานสาวของเธอที่เป็นทารกเพิ่งเกิด โดยการแทงปิ่นปักหมวกลงที่ศีรษะของเด็กจนเสียชีวิต และอีกไม่กี่เดือนต่อมาก็ถึงคิวโรเบิร์ต หลานชายสองขวบ ที่ตายด้วยภาวะขาดอากาศหายใจในวันที่ เจ็ด กันยายน การฆาตกรรมครั้งนั้นทำให้เธอได้เงินประกันถึง ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เพราะในตอนนั้นเธอมีชื่อเป็นผู้ดูแลโรเบิร์ตนั่นเองฮะ และช่วงสุดท้ายของแฟรงก์ก็มาถึง ตอนนั้นเป็นช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากญี่ปุ่นยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตร แฟรงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในทหารก็เดินทางกลับบ้านและดื่มแบบจัดหนักในเย็นวันนั้น และจัดการข่มขืนภรรยาของตนเอง เหตุการณ์นั้นถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับแนนนี่เลยครับ เพราะในวันต่อมาเธอได้แอบใส่ส่วนผสมลับลงในเหล้ากลั่น ทำให้เขาเสียชีวิตอย่างทุรนทุรายในวันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยคิดว่าเขาตายจากอาหารเป็นพิษ ส่วนเธอเองได้เงินประกันจากการตายของสามี และนำไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินใกล้แจ็คสันวิลล์นั่นเอง เป็นอันว่าชีวิตรักระหว่างแนนนี่และแฟรงก์ก็ดำเนินมายาวนานถึง สิบหก ปี ก็จบลงแบบโศกนาฏกรรม แล้วก็มาถึงสามีคนที่สามของเธอก็คืออาลีแลนนิง หลังจากการตายของแฟรงก์ก็ทิ้งช่วงไปพักใหญ่ๆ จนมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แนนนี่พบสามีผู้โชคร้ายคนที่สาม อาลีแลนนิง จากคอลัมน์บทกวีรักโรแมนติกเหมือนเดิม ทั้งคู่เปลี่ยนสถานะเป็นสามีภรรยา หลังจากเจอกันแค่สามวันเท่านั้น แต่แล้วนะฮะก็พบว่าอาลีเนี่ยไม่ได้ต่างจากสามีคนก่อนเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้ที่ขี้เหล้าครบสูตรเลย ในเมื่อความรักครั้งนี้ไม่โรแมนติกอย่างที่เธอฝันเอาไว้ เธอจึงใช้วิธีเดิมกำจัดสามีคนนี้ทิ้ง และภาพที่ออกมาคือ อาลีตายด้วยสภาวะหัวใจล้มเหลวจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ นอกจากนี้แม่ของอดีตสามีก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาขณะนอนหลับอีกด้วยฮะ และก็ตัดภาพมาที่ภรรยามหาภัยนะฮะ เธอได้ออกจากรัฐนอร์ทแคโรไลนา และไปอาศัยอยู่ที่บ้านของโดวีซึ่งเป็นน้องสาวของเธอที่กำลังป่วยเรื้อรัง ซึ่งเสียชีวิตลงหลังจากแนนนี่ไปถึงไม่นาน ซึ่งความจริงเนี่ยคือเธอน่าจะโดนเก็บไปอีกรายนั่นเองฮะ และก็มาถึงสามีคนที่สี่ ริชาร์ด แอล มอร์ตัน แล้วรักแท้ของแนนนี่ก็มาถึงอีกครั้งหลังจากที่เธอเนี่ยเข้าไปใช้บริการบริษัทจัดหาคู่ที่ชื่อ The Diamond Circle Club จนได้พบกับริชาร์ด แอล มอร์ตัน จากเมืองเจมส์ทาวน์ทางตอนเหนือของรัฐแคโรไลนาฮะ ถึงแม้เขาคนนี้ไม่ได้เป็นนักดื่ม แต่ก็เป็นเสือผู้หญิงเหมือนกัน เขาแอบเอาเวลาไปหาผู้หญิงอื่นอยู่ตลอด ถึงแม้จะมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนเพราะเธอกำลังยุ่งๆอยู่กับเรื่องอื่น เลยไม่ทันสังเกต ส่วนเรื่องยุ่งๆที่ว่าก็คือ พ่อของแนนนี่เนี่ยเสียชีวิตหลังจากเธอแต่งงานใหม่ไม่นาน ส่วนแม่ก็เกิดล้มสะโพกหักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้ภาระการดูแลแม่ตกมาอยู่กับเธอฮะ ทว่าดูแลได้ไม่กี่เดือน แม่ของเธอก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยยาพิษอีกเช่นเคยฮะ เมื่อเสร็จธุระแล้วนะฮะ เธอจึงมีเวลาหันมาเอาใจใส่สามีเต็มที่ ทำให้เธอเห็นรักแท้ปลอมๆของริชาร์ด เดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าเขาต้องเจอกับอะไร ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เขาก็เสียชีวิตอย่างปริศนาเหมือนเหยื่อคนอื่นๆนั่นแหละฮะ และก็มาถึงคิวของสามีคนสุดท้ายนะฮะ ซามูเอล ดอส มาถึงคิวสามีคนสุดท้ายแล้วในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะ แนนนี่เนี่ยแต่งงานกับรักครั้งใหม่ ซามูเอล ดอส จากเมืองทันซารัฐโอกลาโฮมา ซามูเอลเนี่ยเป็นชายน่าสงสารที่สูญเสียครอบครัวจากภัยพายุทอร์นาโดที่อาร์แคนซัสฮะ เขาไม่ใช่ทั้งนักดื่มและเสือผู้หญิง เพียงแค่ไม่ชอบใจภรรยาที่จดจ่ออยู่กับบทกวีและนิยายรักโรแมนติก แทนที่จะอ่านนิตยสารหรือดูทีวีเพื่อหาความรู้ ด้วยเหตุนี้เองนะฮะ เธอจึงจัดการเสิร์ฟเมนูเค้กพรุ่นสูตรพิเศษให้สามีในช่วงเดือนกันยายน ทำให้เขาต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยอาการที่คล้ายไข้หวัดใหญ่ ผลวินิจฉัยได้ระบุว่าเขาติดเชื้อทางเดินอาหารขั้นรุนแรง และใช้เวลาพักฟื้นแค่ไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ในวันที่ ห้า ตุลาคม แต่แล้วในวันต่อมา ภรรยาช่างเอาใจก็ได้เสิร์ฟกาแฟพิษให้สามีดื่มอีกครั้ง ทำให้เขาเสียชีวิตลงในช่วงเย็นเลยฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเธอพลาดมากจริงๆครับ เพราะแพทย์ที่รักษาเขาเนี่ยเพิ่งอนุญาตให้ซามูเอลกลับบ้านไปเมื่อวานนี้ แต่ทำไมอยู่ๆถึงมาเสียชีวิตเอากระทันหันแบบนี้ได้ เขาจึงสงสัยแล้วยังพุ่งเป้าไปที่แนนนี่ทันที แพทย์ได้พยายามโน้มน้าวให้เธออนุญาตให้ชันสูตรศพสามีของเธอ โดยให้เหตุผลว่าการค้นหาสาเหตุการตายของเขาจะช่วยคนได้อีกหลายชีวิต ในที่สุดผลการชันสูตรก็ออกมาว่าในร่างกายของซามูเอลมีสารหนูในปริมาณที่มากพอจะฆ่าม้าตายได้หลายตัว แพทย์จึงแจ้งตำรวจให้จับกุมแนนนี่ทันทีในฐานะฆาตกรฮะ นับเป็นการปิดฉากซีรีส์สะเทือนขวัญที่ดำเนินต่อเนื่องมานานกว่าทศวรรษเลย ใบหน้าที่เปื้อนยิ้มฮะขณะให้ปากคำแนนนี่เนี่ยได้สารภาพในชั้นศาลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ว่าเธอได้ฆ่าสามี สี่ คนรวมทั้งแม่น้องสาวหลานและแม่สามีของเธอด้วย รวมทั้งสิ้นเนี่ย สิบเอ็ด คน ถ้าใครกำลังสับสนอยู่เดี๋ยวเราจะมาสรุปรายชื่อให้ฟังกันอีกครั้งครับ หนึ่ง แฟรงค์ ฮาเลนสัน สามีคนที่สอง สอง อารีแลนนิง สามีคนที่สาม สาม แม่ของอารีแลนนิงฮะ สี่ ริชาร์ด มอร์ตัน สามีคนที่สี่ ห้า แชมดอส สามีคนที่ห้า ซึ่งเป็นเหยื่อคนสุดท้าย หก ลูกสาวสองคน เหยื่อสองคนแรกฮะ เจ็ด โดวี่ ซึ่งเป็นน้องสาว แปด หลานสาวที่ยังเป็นทารก เก้า โรเบิร์ต ซึ่งเป็นหลานชายฮะ สิบ แม่เลี้ยงฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะ เธอถูกพิจารณาโทษจากคดีของสามีคนสุดท้ายของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น โทษของเธอคือจำคุกตลอดชีวิต ไม่ถูกประหารเพราะว่าเป็นผู้หญิงฮะ ตอนที่เธอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ถึงกับตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นคุณยายอารมณ์ดี เพราะเธอหัวเราะตลอดเวลา ตอนที่เล่าเรื่องการตายของสามีแต่ละคน ดูเหมือนจะภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งเลวร้ายที่ตัวเองได้ก่อไว้ฮะ หลายคนเนี่ยคงคิดว่าเธอต้องมีแรงจูงใจหลายอย่างในการเป็นฆาตกรต่อเนื่องครั้งนี้ แต่แล้วเนี่ยเจ้าตัวกลับอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าเงินไม่ได้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอลุกขึ้นมาฆ่าคนเลย ถึงแม้เธอจะได้เงินประกันมาเยอะก็เถอะ สาเหตุจริงๆคือเธอเบื่อหน่ายชีวิตแต่งงานก็แค่นั้น เพราะความฝันของเธอเนี่ยคือการได้ครองคู่กับสามีในอุดมคติ เหมือนในนิตยสารที่เธออ่านนั่นเอง สรุปก็คือเธอฆ่าสามีคนเก่าทิ้ง จะได้ไปหาสามีคนใหม่เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอรักแท้นั่นแหละฮะ เธอกล่าวกับเจ้าหน้าที่ผู้สอบปากคำว่าฉันเพียงต้องการค้นหาคนรักที่สมบูรณ์แบบ ความโรแมนติกที่แท้จริงในชีวิต แล้ววันสุดท้ายของฆาตกรหญิงเลือดเย็นก็มาถึง เมื่อเธอเสียชีวิตในโรงพยาบาลด้วยโรคลูคีเมีย ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบห้า ขอแทรกนิดหนึ่งนะฮะ ช่วงที่แนนนี่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย ตรงกับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งอาจทำให้เธอเนี่ยซึมซับวิถีของฮิตเลอร์ ผู้นำจอมเผด็จการของเยอรมันในขณะนั้น ทั้งเรื่องความพยาบาท และการฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยไม่สนใจอะไร การกระทำของฮิตเลอร์ทำให้เธอมั่นใจไปเอง ว่าสิ่งที่เธอทำมันปกติ และไม่ได้เลวร้ายอะไรสักหน่อยฮะโอ้โห จะต้องโหดร้ายขั้นไหนถึงฆ่าคนใกล้ตัวแบบคนร่วมสายเลือดได้เยอะขนาดนี้ แอบคิดนะฮะ ว่าถ้าไม่พอใจก็แค่หย่ากันก็พอไหม จริงๆ คดีนี้ก็ทำให้เห็นบทเรียนของการหาคู่เหมือนกันนะครับ เพราะเธออยากหารักแท้ แต่กลับด่วนตัดสินใจคบผู้ชายคนนั้นคนนี้ โดยที่ยังมองนิสัยไม่ทะลุสักคน เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบอ่านนิยายหรือดูซีรีส์รักโรแมนติกบ่อยๆ ก็ขอให้มีสติอยู่เสมอนะฮะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอินจนลงไม้ลงมือเหมือนผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ พี่ขอเถอะ จบลงไปแล้วนะฮะกับแนนนี่ ดอส ฆาตกรหญิงที่ฆ่าสามีต่อเนื่อง เพราะพวกเขาไม่โรแมนติกเหมือนในนิยาย เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกมีความคิดเห็นกันยังไงฮะ อย่าลืมบอกเราที่ช่องใต้คอมเมนต์นี้ด้วย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า